พี่น้องลำบากนี่พ่อแม่พี่น้องตอนนี้พนากระลักิมาส่งร้านซาพี่น้องส่งยูันตตสไตล์ส่งร้านซาวกราบบ้านนะพี่น้องมากราบจนได้พายกับปับป๊บตีแบบไงก่อนกราบก็บมาซื้อของไปฝากคุณใต้ก่อนอ๋อมีน้ำมันอยู่เด็ดดินิดเท่าไหร่บอสไม่ฟังแน่นี่ละซาว <c oughs> วันนี้ก็มาถึงนี่เลยซาครับนี่ละซาวพันพี่น้อง ฮะลิละซาได้พี่นอ้องเอ๋ยตาเหลือตาสดเลียดละซาได้ซื้อคลองกั้พี่นอ้องซาอยู่หันจีเหรอฮะผักบอนนี่อ้ามันบดได้ผักนางงามแบกกระเป๋าเข้าไปเลยตาพี่น้องน้ำมันลิตรซาเจริญพร คนตะกินอะไรซิพัน 10, กีบนาะปกตินะขายกันซนะิพันกีบมากนะขายมาตั้งหลายปีปีนี้สองพันสองลีลาซาวปีหน้าสองพันสามกูหย่านสามซิปอยู่มันโพดมันโพดแถมพันน้ำปั้ม แถมน้ำปั๊มนะ่ะบุยอมคลายใส่กระตุกให้อีกได้เออยันกักตุนน้ำมันวาซ่านเอามีแต่เอาอันมีแต่เอาโหลดนะ่ะไปไปเติมเอาอยู่ฮะอยู่ปั๊มลิตรละซ่าวพี่น้องจ้าอันขวดละส,สองหมื่นกี่สองขวดนล้ก็สี่หมื่น เวอ่อเวอินเกินจริงหาขวดทั้งลุ่มนะแสนหนึ่งพอดีโอ้ยแกบกกระเป๋าหอบผาหอบผ่นอนดีแล่า,าที่เราได้แล้วขอ,องกว่าของฝากจะไปสู่อันไม้ใต้หักกับสายลงได้แล้วที่เราเลยใสายแช่เชื้กระบังนี่เลยบังตามันคือคาปโปรก,กระดอกกระดิด่งให้บอ ไปหาตุไติดใ่้ยเอมายน่นบอีไปไว่าดีไปูีปไนะะคในนี่เรซื้อยออ่าฮะมาักมาักบานเด็ดทัพี่น้องเบิ่งค้างมาบ้านเา โอ้ยฝนกาหมึดรึ้นไหมจุดน,น้อียว<ะ>กลๆเติบอ,อีดอกอ๋อขอดหน้าพุกตั้มรับข้อรักฟ้าพุกข้อมันแม่เขาไปใส่เนาะแม่ไปใส่มาอันนี้ก็นะี่เมโซนได้ปีน้องติดเก่านั่งไปเลยน้ำผู้บ่าฮะนะไปหานั่งกับแม่ในนี้ติเก่าเดินแม่เด้อไปเด้อไปผุดสายเดินแม่ ว่าแล้วยอิเม่สาจะมาอยู่น่นนี้ยี <c oughs> นอนวันสิไปหาผู้กซ้ายนัดผู้กซ้ายมาอยู่ป่าหิดพี่น้องเลย้ย มาบ้านเซ้อเอยพี่น้องบางคนก็ท่ามาท่ามาบ้านอันบ้านสีเขียวกับบ้านเซ่อไก่กันบอ่บอบ่อใกลพี่น้องเอ้ย<า>ประมาณสี่โลประมาณสี่ห้ากิโลนี่แหละพี่น้องแต่ว่าทางมันงาม,มนะพี่น้องมันกเ็นาาเลยน่าห่อได้นึงก็งามเพื่อนนนี่แหละพี่น้องเอ้ยเฮ้ยบ้าหน่อยเอ้ยก็งามเพื่อนนนี่แหละพี่น้องทางกระเบิ่งเอารถเป็นไร สามกิโลเฮสี่กิโลสี่กิโลมันหนูเบิ้งในอันนั้นนะหากิโลในเฟสนั่นะห้ากิโลหายกกลัวประมาณหาประมาณหากิโลนี่แหละพี่น้องเอ้ยยิ้มให้ก่อนอ้ายจริงกาจะคลองเอวผุดไทยหูอยู่อยู่ในใจ บอ่อนึกวตีท้องไม่ได้เห็นแล้วนะตีท้องนะคือ,อยังนี่ไงท้องรับบัตรสวดจะโกะออกมาเนาะแบบอันพุง้งอนันยังขึ้นลงพุง้งตีนุ่มๆไงไปนี่นนนก็เป็นบ้านน้ำบอ่อพีออออ่น้องสาโอ้ยนอ้าวแก,แกเสือจะไมั่หุ่นไหมหุ่นมันไหมหุ่นมันก็ <laughs> นนเป็นกระแซ่บแท้ <laughs> เป็นพวกเขาแล้วมันเล่าใจพี่น้องเอ้ยอยากจับอยากบ่ายอยากบีบอยากขันโอยได้ก็ได้แคข่ขีดก็ได้เห็นสื่อนะพี่น้องแหมแค่แต่เข่าวเปลาน้ำแหเน,เเหนี่แต <laughs> ่ข่าวเปลาน้ำพี่น้องท่านข่าบเปล่าน้ำจักเสียวหน่าไปว่าอยู่ไซบ์บัสิว่าโอ้ยเนาะห้าเตกดก็ย้อนมาอยากไปฮะบัสไซบ์ไม่ได้ก็ยันหนาเตกันเลย พราะว่าโดนโดนโดนอันเข้าไปกินซะซาหรือกันเมื่อนั้นพี่น้องโรงเรียนบรนเทาเอื้อยซีมีมาระเบีองมันรำบะสั่นสุดท้ายเฮ้าแต่กับนี้ไม่มาดอกพี่น้องเลยมีแต่ผู้ใหญ่คำามามอ้มโรงเรียนใส่สุดๆได้ยังเจเมื่อนั้นกับว่าอะไรพี่น้องถ้านปเดียวกัน ถ่ายถ่ายบ้านเดียวกันพี่น้องเลยโอ้ยบนรักบ้านไม่รักกินแห้งรักพี่น้องเลยเอาอันนี้นี่บ่เออเรื่องเรือ่องเป็นบุญขับไปทางเส้นทั้งหนานะเอาเลี้ยวทังเลี้ยวซ้ายนี่คือรักนี่แต่งงานวันเซนอืมนี่ข้าเส้นอ้าวปุ๊ดไซปุ๊ดไซบุยิ่งผุดรอเดี๋ยวพี่น้องบรรณาจารย์นะ มีนกับมีดติงแห้นกันขางกันแหละใครไปจะเบิงเน่ก็นอนจะคล้องไม่ดังเลยโอ้โยอยู่ข้างหน้าโดยเดี๋ยวควาขนาหนี้ตรงไปเลยพูดไปเรียกอยู่ทาา้างร้วนเขาตรงไปพูดวยพี่น้าง,เ,เ,งเลยครับเปิดเพลงก็เลยบ่ได้ บรรณาจานว่าวาโมอมวนรานานาบใหญ่ด้ยเนาะโดยบ้านลอยก่าลัางคาเอ,าาคาอ้าลำบาอะไรบีบตีเอาเพื่อนลาได้หน่นะเอาคนบรรดาบอก็เป็นบบคนบ,นบ,บ,บนรรดาบจะพวกบรรดาจานเลยแค่ันเออไปอ้าไปโไปหาย่างอยู่โขนะน้าท่านวแทงติแหว่เฮียนิดนึง พี่น้องเบิ่งเฮือนเบิ่งซานน้อยหนึ่งครับพี่น้องค่ะนี่แหละรับตรงค่ะกระ,ะเป๋าให้มันเห็นดิแหละโอเคออเอาเขาเจ้างานอยู่ลักบ้านเนาะม้วนอลักษนา มีตูอต้อีกแหละเมื่อไรงานมึงอีลอยเออฮะกลับไปเห็นเมบกกีดวาดโคกสว่างบ่อเ,อเอาอีร้อย มันตัดไปบ่อความจำเต็มอืมหนาวเงยมาเราความจำโลกออต่อเราหาหน้าที่ งับโอ้ยบ่อิดอ,อ,อยออู่นี่แหละจานสกอนิดเสร็จก่โอ้ยออกนีเนาะไปเข้าสว่างมันนะจอนเซ็เพือนผวกาดวา่าผู้ใประกาศ่า,าตโตดนเด็้ก้าเปบ่นะเออิโตโตดิ การตีเลยพี่น้องการออกมาดีได้อันนี้น้องว่วมาบ่ได้น้องเพื่อนได้นี่นะอันนี้น้องเพื่อนเขารั้งนี่ได้เลี้ยวขวาหรือเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวานี่ค่ะเจวัดนี่นะค่ะวนั่นตีค่ะได้เท่ารั้งที่มันนันนั้นมาหนักตายนะเฮ้ยเทียงรั้งนั่นเลยเทียงรั้งนั่นเลยก็ได้โอ้ย เชียงน้าแอนนั่นนัอ๋ออันนี้กับตะกี้เคลื่อนสองสั้นไม่เห็นเป็นสั้นเดียวโดยปริมาปฏิถุเลยดีเนาะเยอะบรรยากาศดีอยู่ทำให้ตั้งโอเคอยู่ดีๆเองโดยดีน้องก็เป็นข้างแรกของเราเดิไปหน้าหลังข่าวเป็นครั้งแรก

าทงไหนเลี้ยวซ้ายค่ะพี่ค่ะพีน่น้องเออเออเิว่าท่านนั้นกลับไปหน้าเขาอันออลลนี้ก็ห้องเรื่อน้ำเทียมไม่นี่ไปบ่ได้เลยจริงมันก็บ่ได้เลิกเลยจริงมันก็ไม่เลิกเล่าเล่าประเทศพวกหมอกอก็เลยมัมาล่ากำลังเอ,อื้อยจริมงมันประมาณติดตามตอนต่อไป <laughs> โอ้ยขนาดนี้แล้วต้องมา มันพึ่งออกไหมห้องนี่นั่นเวลาน้ำท่วมเลยคืนฮอดพี่และนำ้นำน้ำอไรบ้างสายดีเอาดีอะไรมาทางนาางี้อะไรมา่ยนะบอเลยยังมาดันเฮงเด้อค่ะผ่านตรงหน้าไปฝุ่นตรงไปเลยอยาซ้ายเลี้ยวขาค่ะเลี้ยวขวาไปพี่นี่แหละทางขึ้นนี่แหละทางขึ้นค่ะ เมื่ก่อนปรานมิซันมันได้เไปขังใครส่วนมันยังอีกไกลเติบเด้อค่ะวิดทงหน้าทงนี่นะทงนั่นอีกปาก้าอาวมาบุกเที่ยงหน้าได้พี่น้องเลยน้องพูดจากลงๆพี่น้องมาเคยมาแถวนี้บางิีว่ามันจะมีทมหน้าอะไรท่านนี่งนี่จ่ทงนาพี่น้องแถวนี้นะป่าม,มันจะเป็นป่า ้าเมื่อก่อนแกเป็นป้าแล้วเดี๋ยวนี้เขาทราบเป็นไอต้นหน้าอันหัวนี่ก็เพอใหญ่อันนี้เพิ่งฮิตนี่สาเหตุนี่เราปฏิเสธมอเตอร์เพิ่นเวลาเพิ่นดำหน้าเพิ่นปฏิยูหน้าเด้อยู่แต่บ้านไปทน้าไหนเลี้ยวซ้ายค่ะซ้ายค่ะต้องไปก็ได้แต่ว่ามันโค้งโค้งไกลไกลมากจุดเดิมที่ยงมีแตเทียงอัน เียงคนเต็มไปหมดเลยอย่างอันนี้นนก็บ่มีคนอยู่อยู่แต่ซองเทียงกันกันทางน,นี้ตรงนี้โบแมน,นว่นนี้นะฮะฮะพ่อเมัวอานุนั่ะล้างล้างกำเรืองพูนะคุณเลยภาคน้องเข้าไปนะพากูข้า <c oughs> <c oughs> อันนั้นน้องราคาเป็นแสนนะคะน้องเขาอัน <c oughs> นั้น <c oughs> นะข้าราคาเป็นแสนเลยนะ ผู้ดยันมหาเสื้อเอ้อนแว่ายากแน่แต่ได้กินง่ายพี่น้องง่ายแน่แต่ได้กินง่ายค่ะตรงไปค่ะไปขึ้นขาน้องเขาเด้ค่าเห็นบะนองความอาไพ่คันนองนัเด็ดผู้ใดมาโอ๊ยเมาไปมาอยเออผู้ใดมาไปยปื้อบอนมาอยกันเนีเอ้ไขึ้นขนองรถไิษัทลเหส รถไทยนะโค้งโค้งไกงนี่เจอคุณพ่ตบรองนั่นี่ฮอร์อแล้วครับพี่น้องซาส่วนมันเขาอโอ้โหผู้ชดยไปอยู่อีอ้วนบอกว่าอีวนโอ้ยน้อง,องสา,<ล>าจะคลอพี่น้อง <laughs> า,าตรงไปค่ะชายเทียงนักนี่แรางนี่แร่ะตรงไปท้างหน้าเลยไปเรยนี <c oughs> <c oughs> เราเป็นสีเบจนะเอ้ยล้วเราีดตัวน่ะ <c oughs> นี่แนี่ไอ้ใเออจได้จะได้ได้ดิๆๆดีใจได้เห็นกันได้ <c oughs> มันดีใจอ้าว เลิกกระเดียบอนจะมาล่จะ่อ,ะอ,อนนเเออตอนนั้นตอนนั้นที่มันเป็นตะแพงนั่นนะฮอนแล้วครับพี่นอ้องค่ะอ้ยเที่ยงนั่งเอืออยนอเบ่อ <c oughs> นั่งเอื่อพี่น้องาฮอนแล้วพี่น้องเอ้ย ใน่าไหมซาอูเออร์นี่แหละแม่นรุ่นเดียวกันสามโตนั่นแหละสองโตน่ะกันเอนเบ้ดน่ะอีกุสซี่กับจากนี่เลยค่ะพี่น้องจา้ามาคนนี่ก็ขอไปก่อนด้วยครับพี่น้องพบพ่อกันคลิปหน้าพี่น้องจา๋าคลิปนี้ไปก่อนสวัสดีค่ะ